วัสดุอุปกรณ์ส่วนโครงสร้าง เทปใส ตะเกียบหนึ่งคู่ หลอดสองชิ้น แก้วน้ำ กรรไกร กาว และชิ้นงานที่เราได้ตัดไว้แล้วนะครับ
เรานำกรวยนะครับ วิธีการเนี่ยนั่นก็คือเราอาจจะต้องใช้กรวยกระดาษนะครับ แบบนี้หรือว่าจะเป็นแก้วกาแฟแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้คุณครูจะสาธิตโดยการใช้กรวยก่อนนะครับ ในการใช้กรวยให้นักเรียนพับพับเสร็จแล้วตัดตัดสองข้างนี้ออกนะครับ วิธีการตัดนั่นก็คือเราจะพับแล้วก็ตัดออกแบบนี้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ ทำแขนของตุ๊กตากระดาษนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับสองข้างนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนตัดก้น กรวยนะครับ เพียงแค่นี้ก็พอนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งในการตัดก้นกรวยแบบนี้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้เอาไม้เสียบเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับขั้นตอนในการตัด ตัดแก้วนะครับ เราก็จะตัดแบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดแล้วก็ดึงออก ก็จะตัดคล้ายๆกับตัดกรวยนะครับ ถ้าใครถ้าใครมีแก้วนะ อ่าจากนั้นก็ เจาะรูนะครับ การเจาะรูเนี่ยเราอาจจะใช้ดินสอก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกระดาษเนี่ยเราสามารถใช้ดินสอนะครับ ในการเจาะลงไปได้เลยนะครับอย่างจะใช้ดินสอนะครับในการเจาะเข้าไป อ่าแล้วก็หมุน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 อย่างนี้นะครับ เพื่อทำให้มันเกิดเป็นรูนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ติดกระดาษนะครับ โดยการติดกระดาษเนี่ย ครูจะสาธิตในเรื่องของอันนี้ก่อนนะครับ ในการติดกระดาษนะครับ เราจะ กำหนดให้ ตัวการ์ตูนของเราตัวตุ๊กตากระดาษของเราเนี่ย เป็นผู้หญิงนะครับ หรือว่าเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะหันด้านนี้ลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เอาด้าน แหลมนี้ลงไปนะครับ เรามาดู เดี๋ยวครูจะสาธิตในเรื่องการติดเป็นผู้หญิงให้ดูนะครับ เริ่มจากสีนะครับ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะครับ ก็คือ กระดาษกระดาษที่เราระบายสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทากาวนะครับ ในการทากาวเราจะทาเฉพาะแถบด้านนี้นะครับ ส่วนปลายแหลมนี่เราไม่ต้องทา ใช้นิ้วนะครับแตะกาวเพียงเล็กน้อยนะครับแตะกาวเพียงเล็กน้อยแล้วก็ใช้ทาเข้าไปทากาวไป พอทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการติด ในการติดเนี่ยนะครับเราจะต้องติดด้านข้างก่อน เราจะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไป ติดแบบนี้นะครับ ไล่ไป จะมีการพับช่วยก็ได้นะครับเพื่อที่ให้มัน เนียนเรียบเนียนมากขึ้นอ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี้อันนี้คือเราจะกำหนดให้ส่วนนี้เป็นข้างหน้านะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็พักไว้แล้วเราก็มา เลือกสีอื่น นะครับ ทากาวนะครับแตะนิ้วแตะกาวแล้วก็ทา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เทปใสนะครับ เทปใสในการติด ตัวโครงโครงสร้างนะครับเราจะใช้ตะเกียบนะครับสองอันนะครับโดยการฉีกนะครับให้นักเรียนฉีกมาด้านข้างแบบนี้นะครับนักเรียนไม่ควรดึงมาแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนของไม้อยู่วิธีการดึงก็คือดึงออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะวางไม้เนี่ย วางตะเกียบนะครับให้นักเรียนสังเกตดูข้อข้อของตะเกียบตรงนี้เนี่ยจะมีข้อที่เขาตัดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยวางตรงปลาย ปลายของตะเกียบกับหัวต้นกับตะเกียบแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใช้เทปใสนะครับ ตัดแล้วก็ นักเรียนถ้าไม่มีนักเรียนอ่านักเรียนไม่มีเทปใสนักเรียนก็สามารถใช้กระดาษกาวอย่างอื่นได้นะครับม้วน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 ติดให้แน่นนะครับติดให้แน่นถ้ายังไม่แน่นก็เพิ่มเข้าไปอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ อ่าจากนั้นนะครับอ่าเราก็จะทำการหักส่วนข้างบนนี้ออกถ้านักเรียน ไม่หักออกเนี่ยมันจะก็จะเป็น ตุ๊กตาที่คอยาวมากนะครับหักออก
ถ้านักเรียนไม่สามารถหักได้ให้ผู้ปกครองช่วยหักได้นะครับ
แล้วก็ใช้หลอดนะครับ หลอดสองอัน หลอดสองอันนะครับ พอเราได้หลอดเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนตัดนะครับตัดส่วนที่ยื่นออกไปจากส่วนที่โค้งตรงนี้นะครับยื่นออกไปเนี่ยตัดครึ่งหนึ่งนะครับ นักเรียนตัดครึ่งหนึ่ง ตัดแบบนี้ นะครับ ตัดเลย แล้วก็ จากส่วนนี้นะครับจากส่วน ที่มันสามารถกอได้เนี่ยครับ ก็ตัดประมาณนี้ออกไปเพื่อที่ไม่ให้แขนยาวเกินไปนะครับตัดประมาณนี้นะครับ อ่าพอนักเรียนตัดเสร็จแล้วนะครับนักเรียนให้เอาเอามาติดใส่กับ ไม้ตะเกียบที่เรามัดไว้นะครับ แบบนี้นะครับวางไว้แบบนี้อ่าพอวางไว้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ เอา เทปนะครับติดลงไป ติดลงไปแบบนี้นะครับเราก็จะได้ลักษณะโครงสร้างที่เป็น แท่งแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ นะครับ พอนักเรียนพอติดกระดาษกาวไว้ตรงนี้ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ นำ นำโครงสร้างเนี่ยครับไปประกอบใส่กับตัว ตัวนี้นะครับโดยการเสียบขึ้นไปข้างบน แล้วก็เสียบตรงแขนหลอดออกเสียบตรงหลอดตรงนี้ออกไปเพื่อทำให้เป็นแขนนะครับ อ่า อ่านักเรียนก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าส่วนตัวก็จะได้แล้วนะครับ พอนักเรียนได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับนักเรียนจะต้องติดส่วนหัวอ่านักเรียนจะต้องติดส่วนหัวใส่เข้าไปแบบนี้นะครับวิธีการติดหัว อ่า นักเรียนอาอาจจะไม่ต้องใช้กาวนะครับเพราะกาวเนี่ยมันจะแห้งช้านะครับโดยวิธีการคือเราอาจจะต้องใช้เทปใสเนี่ยติดนะโดยการกลับด้านมาให้แล้วก็วางหัวให้ตรงนะครับวางหัวให้ตรงแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็ใช้เทปใสเนี่ย ติดลงไป อ่า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลองขยับดู โอเคไหม อ่า เบี้ยวไหม คดไหม งอไหมนะครับ จากนั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการติด ติดมือนะครับ มือของเราเนี่ย ลักษณะมือของเรานะครับ นิ้วโป้งเนี่ยจะต้องชี้ขึ้นข้างบนเหมือนแบบนี้ อ่า เหมือนแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งจะต้องชี้ขึ้นข้างบน ดังนั้นนะครับ นักเรียนจะต้องติดแบบนี้นะครับ อ่า จับไว้ แล้วก็ใช้เทปใสตรงนี้นะครับ เพียงนิดเดียว อ่า ในการติดนะครับ แล้วก็ติดเข้าไป อ่า หรือนักเรียนจะกลับด้านอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยการใช้เทปเนี่ยติดลงไปแบบนี้ให้ตรงนะครับโอเค แล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขยับลองขยับดู ก็ขยับแบบนี้นะครับ อ่า นักเรียนสามารถตกแต่งแขนตกแต่งอะไรได้หมดเลยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะตกแต่งนะครับ อ่า แบบนี้